กราบสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสวงแห่ง คนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับแต่ดูสิครับเป็นรอยดำปีชัดเจนครับนี่ครับ แต่รู้สึกว่า มันก็ยังสวยงามอยู่นะครับท่านเป็นลักษณะเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับคือเปนนิกเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับท่าน คือผมจะกลับมารับซื้อนะครับพี่น้อง จะกลับมารับซื้อให้อาจารย์นะครับท่านเพราะว่าอาจารย์จะอนุมัติเงินให้ผมอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ครับเขาบอกมาแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับโทรมาหาผมเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องมาบอกกล่าวพี่ๆพี่น้องท่านให้เก็บไว้นะครับท่านสำหรับปีพศนี้ดูให้ดีนะครับคือปีพศอะไรนะครับ พี่กลับมาดูด้านหลังครับนี่ครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดครับท่าน นี่ครับสองห้าสี่แปดนะครับเนี่ย ผมคิดว่าพี่ๆเพื่อนน้องมีแน่นอนครับจำนวนการผลิตเยอะมากเลยนะครับสำหรับปีสองห้าสี่แปดเนี่ย ไม่ธรรมดาเลยนะครับจำนวนการผลิตเลยครับปีสองห้าสี่แปดเหรียญสิบบาทเนี่ยจำนวนการผลิตอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านสี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเหรียญเนี่ยครับท่าน หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านสี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเหรียญเนี่ยครับท่านโอ้โหครับ ในระดับยูซีนก็อยู่ที่นั่นละ หกสิบบาทเท่านั้นเองครับท่านหกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละสิบห้าถึงยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ